บ้านเก่าเอกรังสิโรจน์กินข้าวก้นบาตร โตมากับวัดเพื่อนล้อไม่เคยอาย เอกรังสิโรจน์ชีวิตนี้ได้เป็นพระเอกเพราะกินข้าวก้นบาตรหลวงตา พระเอกช่องเจ็ดร่างใหญ่หน้าไทยเอกรังสิโรจน์พาไปเที่ยวบ้านพร้อมเผยเรื่องราวความผูกพันกับพ่อแม่ และตั้งใจจะซื้อบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยอมเดินทางไกลเพื่อกลับมาหาท่านเกือบทุกวัน เอกขอพาลิงแวะไปซื้อของที่ตลาดกันก่อนเพื่อเอาไปทำบุญที่วัด ซึ่งเป็นวัดที่อาศัยเป็นเด็กวัดเพื่อมาร่ำเรียนอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อมาถึงก็เจอพ่อกับแม่ของเอกที่มาทำบุญอยู่แล้ว เลยได้มีโอกาสมานั่งคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตา เอกเป็นนักแสดงที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนจริงๆ เป็นพระเอกนักบู๊ที่หลายคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีที่หน้าจอช่องเจ็ด ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มติดดินเสมอต้นเสมอปลาย และยอดกตัญญูสุดๆ เขายอมเดินทางไปกลับอยุธยากรุงเทพทุกวัน เพื่อจะได้อยู่ดูแลพ่อแม่ ไม่ปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพัง เขาเล่าว่าในสมัยเด็กๆนั้นตั้งแต่อายุ 15 ก็มาเป็นเด็กวัดที่วัดเสนาสนาราม อยู่จนเรียนจนจบอายุ 22-23 เลยเป็นเพราะตอนเด็กๆอยู่บ้านไกลที่อำเภอบางบาลเดินทางไปกลับลำบาก พ่อแม่เลยพามาฝากไว้ที่นี่ ก็ต้องทำทุกอย่างเหมือนเป็นเด็กวัดทั่วไป เช้าต้องไปเดินตามพระบิณฑบาต ขนาดเป็นวัยรุ่นอายุ 18 เริ่มเล่นดนตรีในผับแล้วก็ยังอยู่วัด กลับมาดึกตี 2 ตี 3 ยังไง 6 โมงเช้า ก็ต้องตื่นให้ได้ ซึ่งตอนนี้พระเอกดังคนนี้ก็ได้ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง รับบทผู้กำกับที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ไม่แพ้ตอนเล่นละครเลย แฟนๆยังคิดถึงหนุ่มเอกอยู่เหมือนเดิมเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนเลยค่ะ หลังขึ้นแท่นผู้สร้างงานละครตอบชัดมีกดดันไหม เป็นพระเอกหนุ่มมากความสามารถ สร้างละครอย่างเรื่องหุบพญาเสือ ไม่รู้ว่าจะมีความกดดันอะไรบ้างหรือเปล่าสำหรับเอก เจ้าตัวได้ออกมาเผยให้ฟังว่าเป็นละครบู๊ที่เตรียมของขวัญให้แฟนละคร ที่ดูละครบู๊ตนมาตลอดก็เรียกว่าเป็นผู้สร้างหรือผู้จัดย่อยมากกว่า แต่ไม่ได้ทำทุกอย่างตั้งแต่เตรียมงานควบคุมการผลิต กำกับเขียนบทมากขึ้น พอได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าโอเค มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ